การเดินทางของสามครอบครัวที่เริ่มต้นจากคนแปลกหน้าสามคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน ระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้เราทั้งสามนำพาครอบครัวเดินทาง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร ไปยังหาดแหลมเสด็จ จังหวัดจันทบุรี เมื่อเราเดินทางมาถึงยังที่พัก เราก็ได้ทำการเช็คอินกับเจ้าหน้าที่
สามวันสองคืนครับ
ตกใจ คิดว่าเพื่อนจองผิด
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
สิบสองสิบสามเก้าสิบสี่สองคืนเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะขอโทษ
สามวันสองคืน
รับคำแนะนำ สอบถาม สถานที่ต่างๆ และสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติม
มีกระติกน้ำแข็งให้ยืมด้วยไหมครับ
ติกน้ำแข็ง
อ๋อได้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 ครับถ้า
อ๋อถ้าคืนก็เอาตังค์มาคืน
ถ้าได้คืนปกติโอเคครับ
คือมาคืนที่นี่
ทุกคนก็ได้แยกย้ายพักผ่อน ส่วนตัวผมนั้นยังคงเดินสัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆของชีวิตกับแสงแดด สายลม ชายทะเลที่สงบ และปล่อยให้ความรู้สึกข้างในได้ทำงานบ้าง วิวขนาดนี้ ที่พักขนาดนี้ กับราคา หกร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน พร้อมกับอาหารเช้าฟรี ส่วนตัวผมว่ามันคุ้มมากครับ ถึงเวลาหาอาหารทะเล ตลาดห่างจากที่พักเพียง ห้า นาที และพาเด็กๆกลับมาเล่นน้ำพักผ่อน ส่วนที่เหลือก็ชาร์จแบตกับธรรมชาติ เพื่อไปต่อในวันพรุ่งนี้กับสี่สถานที่ใหม่ๆ บรรยากาศชายหาดยามเช้าของการเดินทางชีวิตกับสถานที่แรก อาสนวิหารพระนางมารีอา โบสถ์ที่สวยที่สุดในประเทศไทย เราก็ได้เดินทางต่อมายังอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งจังหวัดจันทบุรีเป็นที่รวบรวมไพร่พล และได้กอบกู้บ้านเมืองจากพม่าในปี สองพันสามร้อยสิบ ที่ที่สาม วัดปากน้ำแขมหนู สร้างด้วยกระเบื้องทั้งหมด มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อย่างมาก และเราทุกคนก็ได้ไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล สถานที่สุดท้ายของทริป เป็นที่ที่เราทุกคนต้องมาให้ได้ และไม่ผิดหวังที่ตั้งใจกันไว้ จุดชมวิวเนินนางพญา และทำให้ความรู้สึกข้างในของผมนั้นเริ่มทำงานอีกครั้ง ทะเล สายลม ก้อนเมฆ ที่ธรรมชาติสร้างไว้ให้กับเราทุกคนได้ค้นหาระหว่างเดินทางกลับที่พัก ผมยังอยากเดินชายหาด หาจุดชมพระอาทิตย์ตก ดื่มด่ำบรรยากาศ น้ำทะเล ดินทราย สายลม ให้กระทบร่างกาย และพักหน้าที่สักพัก แต่สุดท้ายเส้นทางชีวิตต้องก้าวเดินต่อไป ทำหน้าที่ต่อไป โดยรับชมวิวสองข้างทาง ไปจนถึงปลายทางชีวิต การที่เราออกมาเปลี่ยนบรรยากาศ สถานที่ อาหาร ลงทุนเวลาหรือเงินตรา มูลค่าที่เสียไปนั้นเป็นเพียงส่วนประกอบ เพราะสิ่งที่ได้กลับมามันคือคุณค่าทางด้านจิตใจ ไม่สามารถประเมินค่าได้ สิ่งที่ออกมาจากข้างในมันสวยงามเสมอ
เอาเป่าพร้อมกันเอาหนึ่งสองสามเอาเป่า
เราทุกคนสัมผัสได้ และทำได้เพียงซึมซับบรรยากาศแล้วกลายเป็นความทรงจำของวันถัดไป บาย จันทบุรี